สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำขนมจีนค่ะทุกคน ขนมจีนน้ำยาปลากะทิ อันนี้คือต้มไว้แล้วสักพักหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย มันจะแบบอยากให้มันเปื่อยๆเนาะ นี่มันจะสุกยากกว่าเขานะคะ ก็เลยมาต้มไว้ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยตามด้วยกระชายนะคะพริกแดงใหญ่นะคะ เม็ดเล็กเม็ดใหญ่กระเทียมหอมเนาะ แล้วก็กระชายนะคะ นี่นำไปต้มเลยค่ะทุกคน ต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวจะนำไปปั่นนะคะ ตามด้วยปลานะคะ เป็นปลาแบบ ปลาที่ นึ่งกินเมื่อวานนี้นะคะ เหลือตัวหนึ่งก็เลยนำมาใส่ด้วยเลย ก็จะทำน้ำยาขนมจีนนะคะทุกคน เดี๋ยวขอปิดฝาหน่อยนึงนะ เมนูง่ายๆนะคะวันนี้ ทำไม่ยากนะคะทุกคน เป็นน้ำยาปลากะทินะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปปั่น ปั่นเอาแหละเพราะว่าขี้เกียจตำนะคะ ถ้าตำก็จะได้แบบ เนื้อปลาก็จะขึ้นฟูแบบสวยๆนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ก้อยไม่ตำหรอกขี้เกียจนะคะ รอให้พริกเขาสุกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่จริงอ่ะปลาเขาสุกแล้วนะคะ เพราะว่าตัวปลาเนี่ย ก็คือมันเป็นปลานึ่งอยู่แล้วนะคะทุกคน ให้พริกกระชายอะไรสุกสักหน่อยนึงเนาะ ปลากะทิค่ะ ทำไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ทำได้แบบ สบายๆอยู่ ปรุงก็ง่ายๆนะคะทุกคน ปลาสุกอยู่แล้วนะคะ เพราะเป็นปลานึ่งเนาะ ก็เหมือนเอาลงมาอุ่นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะไปแกะ เอาเนื้อเขา นี่ค่ะ ตักปลาออกก่อนนะคะ พริกหอมกระเทียมนะคะ กระชายที่แม่ก้อยใส่ไปเมื่อกี้ เดี๋ยวขอไว้อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน น่าจะอีกสัก 2-3 นาทีเนาะ ทักทายเพื่อนๆค่ะ มันทำไม่ยากหรอกทุกคนน้ำยาเนี่ย แล้วก็ถ้าเราแบบว่า อยากให้น้ำแกงสีสวยๆนะคะ ใส่ปลากระป๋องไปสักกระป๋องหนึ่งก็ได้เนาะ อันนี้ปลาตัวไม่ได้ใหญ่นะคะ ปลาตัวเล็กๆ มีเหลืออีกตัวหนึ่งแหละ แต่ขี้เกียจเอามาต้มนะคะ ใช้แค่นี้พอ เพราะว่าวันนี้ ซื้อขนมจีนมาแค่โลเดียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปปั่นนะคะทุกคน แม่ก้อยชอบปั่นเอาแหละง่ายดี ไม่ต้องตำให้ยุ่งยากนะคะ แต่อันเนี้ยก็คือตีนไก่นี่คือต้มก่อนเขาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอยากกินแบบเปื่อยๆเนาะ กลับมาถึงบ้านก็คือรีบต้มก่อนเลย ต้มก่อนที่ว่าจะเอาพวก พริกเอาอะไรใส่เนี่ยประมาณเกือบ20 นาที เนื้อปลานะคะ ต้องใช้มือแหละทุกคนมันจะ สัมผัสได้ถึงก้างปลา ที่นึ่งเมื่อวาน2ตัวกินไม่หมดนะคะ เพราะว่า แฟนเขา มีงานเนาะเมื่อวานนี้กินทีเดียวก็คือตอนค่ำนะคะ ก็เลยได้กินปลาแค่ตัวเดียว ส่วนแม่ก้อยก็เป็นเมนูอื่น นี่แหละบางทีเวลาแบบ ที่นึ่งปลากินทุกวันทุกวันอะทุกคนเวลามันแบบเหลือ ไม่รู้จะไปต่อเมนูไหนนะคะ ถ้าเอามาอุ่นกินอีกโอ้ก็เหมือนจะเบื่อเนาะ แม่ก้อยก็จะเอามาทำน้ำยาขนมจีนนี่แหละค่ะ บางทีก็ใส่กะทิบางทีก็ไม่ใส่นะคะ บางทีก็เป็นแบบ ปลาปั่นแบบนี้แหละ แต่ว่าผัดแบบไม่ใส่กะทิ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่ามันจะแบบ แกะเนื้อปลาได้แบบเห็นก้างปลานะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับปลาตัวหนึ่งก็ได้เนื้อแค่นั้นแหละ ได้เนื้อนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นปลาตัวเล็ก ปลาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะนำพริกนะคะ พริกเนี่ยจะเป็นอันเม็ดเล็กเนี่ยเขาจะมีความเผ็ดเนาะ พริกแห้งบ้านเราเนี่ยทุกคน แต่ถ้าพริกเม็ดใหญ่เนี่ย มันจะให้สีสวยนะคะ ลองปั่น ลองใช้วันไหนถ้าไม่มีพริกเม็ดใหญ่เราใส่แต่เม็ดเล็กเนี่ย สีจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราอยากแบบได้น้ำแกงสีสวยๆหน่อยก็ต้องใส่ พริกใหญ่ด้วย นี่ค่ะ เอากระเทียม กระชายไปปั่น น้ำยาปลากะทิขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องใส่กระชายเนาะ มันจะทำให้หอมนะคะ ก้างปลา บางทีตัวน้ำตรงเนี้ยบางทีมันจะได้ใช้นะคะทุกคน น้ำต้มอันเนี้ยก็จะเอามาแบบ ผสม กับกะทิเนาะนี่หมดแล้ว ทีนี้จะใช้ตัวน้ำนี่แหละนิดนึงนะคะ เวลาเขาปั่นก็จะได้แบบ ปั่นง่ายขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็ต้มต่อไปก่อนนะคะเพราะว่าอยากให้ ตีนไก่แบบเปื่อยๆ นี่เสร็จแล้วค่ะ แล้วแม่ก้อยจะเอาน้ำมานี่ เสียดายน้ำเสียดายที่มันติดกับฝา เอาออกให้หมด เนื้อปลา เสร็จแล้วเราก็จะ มาผัดตัวนี้กันนะคะ ก็จะต้มฝั่งนั้นไว้แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวเราจะผัดน้ำยากันนะคะ บางคนเขาก็จะแยกปั่นเนาะทุกคนปั่น เนี่ยพริก ตำพริกกับกระเทียมหอมกระชายก่อนนะคะแล้วก็มาผัดใส่กะทิ ก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าเนี้ยแม่ก้อยทำแบบ รวดเดียวเลยนะคะ ก็ไม่ละเอียดขนาดนั้นหรอกนะคะทุกคนเนี่ย พอหยาบๆอยู่ <laughs> ปั่นพริกยังไม่ละเอียดดีเลยเห็นไหมเอ่ยไม่เป็นไรหรอก เนี่ยปลาตัวหนึ่งเมื่อกี้นะคะ ที่ปั่นออกมา พริกยังไม่ละเอียดดีเท่าไหร่นะคะ วันนี้ใช้กะทิ เป็นกะทิ ที่เขาปั่นกะทิสดนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบนะคะ เวลาซื้อกะทิแถวเขตแถวที่บ้านน่ะ กับกะทิขวดเนี่ยกะทิขวดจะมีความมันกว่านะ ประมาณนี้ก่อน ดูสิทุกคน พริกยังปั่นไม่ไอ้นี่เลยนะคะ ไม่เป็นไรหรอก ปรุงรสค่ะ ปรุงไปชิมไปนะคะทุกคน ก็วันนี้จะปรุงใส่รสดี1ก้อนนะคะ ไม่ค่อยชอบใส่รสดีแหละ มัน จะแบบทำให้รสชาติมันปรุงง่ายนะคะทุกคน แล้วก็ นี่เดี๋ยวเอาน้ำตาลแป๊บนึง ปรุงวันนี้จะกินแบบใส่ปลาร้าด้วยนะคะ จะปรุงใส่ปลาร้านิดนึงเนาะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว แก๊ส ดับไฟข้างนั้นติดยาก ก็คือมันเป็นแก๊สตั้งเวลาทุกคน เมื่อกี้มัน20 นาทีนะคะ มันก็เลยตัดไป ต้องกดหัวมันใหม่อีกรอบนึง ใส่น้ำตาลค่ะ ตามด้วยปลาร้านะคะ ใครไม่ชอบใส่ปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะทุกคน ใส่ก็ นัวๆหน่อยนึงพอ อันนี้2เม็ดนี้คือปั่นไม่ละเอียดนะคะ ทักทายค่ะ หอมมาถึงนี่เลยขอบคุณค่ะ ก็ใส่กะทิไปค่ะ ประมาณนี้ บางคนเขาก็จะใช้พริกแกงแบบสำเร็จรูปก็ได้นะคะ แบบไม่ต้องไปปั่นเนาะ ตำแต่เนื้อปลาเอานะคะ หรือถ้าเราไม่ทำแบบเป็น ปลานิลเนี่ย เราใช้เป็นปลากระป๋องก็ได้นะคะ ทุกคน ปั่นเนื้อปลากระป๋องก็สีสวยเหมือนกันนะคะ แล้วค่อยมาตำใส่พริกแกงที่เราซื้อตลาดมาก็ได้เนาะ ใส่ลงไปนะคะ นี่ ทีนี้เราก็จะต้มให้เขา เดือดนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะชิมรสดู แล้วเราค่อยปรุงเพิ่มนะคะ ทำแบบง่ายๆอะค่ะทุกคน แต่ว่านี่แหละจะต้องมาต้มก่อนเขาหน่อยนึงนะคะ สำหรับตีนไก่เนี่ย มันถ้าไม่เปื่อยมันไม่อร่อยเนาะ นี่ใส่ไปค่ะ นี่ หอมจริงๆแหละทุกคน ทำแป๊บเดียวคือกลิ่นหอมเลยนะคะ ทำกินบ่อยแหละน้ำยาเนี้ย นี่ และที่สำคัญนะคะ กลิ่นหอมมาก ปรุงรสก็ง่ายๆนะคะ ปลาร้าเนาะ น้ำตาลนะคะ ใส่รสดีก้อนหนึ่ง ใครไม่ใส่รสดีก็ได้นะ ใส่ผงชูรสด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่ารสดีก็พอแล้วเนาะ ไม่ก็เลยไม่ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วทีนี้ผักของเรานะคะ วันนี้ มีสะระแหน่ด้วย ก็ น้ำยาปลากะทิเนี่ยกินกับผักสะระแหน่นี่คืออร่อยนะคะ ทุกคนมันเข้ากันเนาะ ขอล้างผักแป๊บนึงนะคะ เราก็ต้มไปนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมรสเนาะ อันนี้ใส่น้ำประมาณนั้นก็พอแล้ว ไม่ใส่เยอะ มีผักชีลาวด้วยค่ะ คือโรงเรียนลูกชายอยู่ติดตลาดเช้านะคะ ส่งลูกปุ๊บนะคะ แล้วก็นี่เลย สามารถที่จะแบบว่า เดินมาซื้อกับข้าวได้เลยนะคะ อยากกินอะไรก็คือซื้อตอนเช้า บางทีไปตลาดนะทุกคนไปทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะ เพราะว่าตอนเย็นก็มีตลาดเย็นด้วยเนาะ ตลาดเย็นก็จะเป็นพวกไก่ทอดเป็นกับข้าวมีหมดเลยนะคะ แม่ก้อยเนี่ยบางที ไปทั้งตลาดเช้าทั้งตลาดเย็น เพราะว่าตอนเย็นเนี่ยจะแวะพาซื้อชาไข่มุก ซื้อไก่ทอดอะไรเฟรนช์ฟรายเนี่ยที่เด็กน้อยชอบกินอ่ะ ก็เลยทำให้กลายเป็นเราอ่ะแวะตลาดนะวันละ2รอบ <laughs> ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ แต่ตอนเช้าเนี่ยคือเราก็อยากกินอะไรนะคะ เป็นของสดเนี่ยเราก็ซื้อมาตั้งแต่เช้าเลย เราก็มาทำเป็นเมนูกับข้าวอย่างนี้นะคะ อย่างขนมจีนเนี่ยวันนี้แม่ก้อยซื้อขนมจีนมาแค่โลเดียวนะคะทุกคน ถ้าไม่พอแต่ว่ามีขนมจีนเส้นแห้งอยู่ นี่ ขอชิมหน่อยนะคะ ช้อนอันนี้มันจะติดน้ำตาล นัวอยู่นะเนี่ย ก็คือหวานแล้วนะคะ ขาดเค็มเนาะ ขาดน้ำปลานะคะ มันก็จะมีความเค็มแบบของตัวรสดีหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าขาดเกลือขาดน้ำปลา เราชิมดูเราจะรู้เนาะว่ามันขาดอะไรนะคะ ขนาดใส่แล้วแม่ก้อยก็ยังมองว่าขาดอยู่นะ เดี๋ยวนะขอใส่เกลือนิดนึง วันนี้ออกเผ็ดหน่อยนะคะ เพราะว่าใส่พริกเยอะ นี่ ใส่พริกเยอะนะคะ วันนี้ก็เลยออกเผ็ดหน่อยนึง เผ็ดพริกเม็ดเล็กๆอ่ะทุกคน แต่เม็ดใหญ่เนี่ยไม่เผ็ดนะคะ เม็ดเล็กๆเนี่ยที่เวลาแม่ก้อยซื้อมาเป็นพริกแห้งอ่ะเอามาตำส้มตำ โอ้โห เผ็ดมากนะคะ นี่ค่ะ ได้ความนัวๆแบบนี้เนาะ ถ้าเราอยากเติมน้ำก็ฝั่งนี้นะคะ ถ้าแบบว่าเอ้ยมันดูน้อยไปนะคะ อยากให้มันมีน้ำเยอะกว่านี้ เพราะตรงนั้นจะเป็นน้ำต้มไก่นะคะ ต้มปลาเมื่อกี้เนาะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นปลาค่ะ ได้ลูกชิ้นปลามาด้วย ขอล้างก่อน ถ้าขนมจีนเนี่ย น้ำยาปลากะทิเนี่ย ที่แบบว่าเวลาทำแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยขาดไม่ได้เลยเนี่ย คือลูกชิ้นปลานี่แหละทุกคน ได้ลูกชิ้นปลานะคะ ได้ตีนไก่เนาะ นี่ใส่ลงไปค่ะ ได้มา1ถุง ถุงนี้ไม่แพงนะคะ ลูกชิ้นปลาลูกเล็กๆเนี่ย ถุงละ17 บาทเนาะ ที่แม่ก้อยซื้อเมื่อเช้านะคะ มันเหมาะกับแบบเวลามาใส่กับขนมจีนนี่แหละ เดี๋ยวไปหาพริกเม็ดโดดมาใส่ก่อน แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เท้าไก่เปื่อยตรงนี้ก่อน มีพริกขี้หนูด้วยนะคะขี้หนูเม็ดเล็กๆอ่ะ ใส่พริกขี้หนูด้วย เวลาแบบกินปนกันเนี่ยคืออร่อยเลยนะคะ นี่ค่ะใส่พริกเม็ดโดดลงไป สุกแล้วนะคะแต่ว่าแม่ก้อยต้มต่อให้ตัวแบบ ตีนไก่เนี่ยไปเปื่อยอีกสักหน่อยนึงนะคะทุกคนที่จริงอ่ะแยกต้มก่อนแล้วนะคะ แยกต้มกระทะใบนู้นเนาะก็คือ ต้มก่อนที่จะมาทำขนมจีนเนี่ยประมาณ 15-20 นาทีนะคะเนี่ย เพราะว่าเขาจะเปื่อยยากนะคะเวลาเรากินเราอยากกินแบบเปื่อยๆเนาะ นี่ค่ะทุกคน ใส่พริกเม็ดโดดลงไปนะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวเคี่ยวไฟอ่อนๆไปนะคะ ผักวันนี้ก็จะมีถั่วงอกนะคะถั่วงอกเหลือตั้งแต่วันทำผัดหมี่อ่ะทุกคนยังอยู่นะเนี่ยก็คือเมื่อก่อนอ่ะเก็บไม่เป็นเนาะ แช่ตู้เย็นธรรมดานะคะ ทุกวันนี้ก็คือ ก่อนที่เราจะแช่นะคะก็คือมัดปากถุงให้สนิทเนาะ ก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่แม่ก้อยทำผัดหมี่โคราชอะทุกคนเนี่ย ซื้อมา10 บาทนะคะได้เยอะมากต้นถั่วงอกอะ10 บาทได้ถุงใหญ่ๆเลย มัดให้แน่นๆแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะก็จะอยู่นาน เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยเดี๋ยวก็เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ น้ำยาขนมจีนของเราวันนี้ นี่ค่ะทุกคนไม่ยากนะเดี๋ยวไม่ได้ทำไปกี่นาทีใช้เวลา เนี่ยประมาณ20กว่านาทีก็ได้กินแล้วนะคะ เพราะว่ามัน ถ้าไม่นับรวมแบบต้มตีนไก่กับไอ้ ต้มปลาเนาะแล้วก็ปรุงวันนี้ก็คือปรุงง่ายๆนะคะทุกคน ปลาร้านิดนึงไม่ใส่ปลาร้าก็ได้นะอยู่ที่เรานะคะ อร่อย ใส่ปลาร้านิดนึงนะคะแล้วก็ตามด้วย โรตี1ก้อนเนาะน้ำตาลนะคะวันนี้ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะ แล้วก็เกลือค่ะเกลือแล้วก็น้ำปลาเนาะปรุงแบบนี้แหละปรุงธรรมดาธรรมดานะคะ นี่ค่ะน่ากินไหมคะ แต่ว่าเครื่องปั่นแม่ก้อยน่ะ <laughs> ปั่นไม่ได้แบบก็คือใจอ่ะไม่อยากปั่นแบบจนแบบยิบขนาดนั้นนะคะเพราะว่า ถ้าเราปั่นละเอียดมากเนี่ย เราจะไม่เห็นความเป็นเนื้อปลาแบบนี้เลยนะคะไม่เห็นเลยเขาก็จะแบบ กลมกลืนไปกับน้ำเนาะเพราะว่าปลาตัวเล็กนะคะวันนี้ใช้ปลาที่เหลือจาก ทำปลานึ่งเมื่อวานนี้นะคะที่นึ่งปลากินน่ะ นึ่งปลาเหลือนะคะก็เลย นี่ เสร็จแล้วเรามาเตรียมตักเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ เมนูวันนี้ แม่ก้อยขอ มาทางนี้หน่อยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ผักของเรานะคะก็คือถ้ากินขนมจีนนี่เลยต้องผักประมาณนี้เลยนะคะถึงอร่อยเนาะ เดี๋ยวเรากินมื้ออื่นนะคะแล้วก็อุ่นอีกแหละทุกคนมันก็จะแบบเปื่อยไปเรื่อยๆเนาะเท้าไก่นะคะอันนี้ซื้อมาแค่ครึ่งกิโล เท้าไก่ครึ่งกิโลนะคะแล้วก็ ปลาก็เป็นปลาที่เราแบบว่ากินเหลือนะคะจากที่เราทำเมนูนึ่งอะนะ ไม่ได้เสียงฝนตกนะคะทุกคนเสียงเขาขึ้นไปล้างไอ้โซลาร์เซลล์ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหทุกคนน่ากินเนาะ แล้วก็สีประมาณนี้นะคะถ้าใส่ปลากระป๋องก็ได้เดี๋ยววันหลังจะทำน้ำยาปลากระป๋องนะคะทุกคนปลากระป๋องก็อร่อยเหมือนกันเนาะเวลาที่แบบว่าเรา ขี้เกียจต้มปลานะคะเราก็สามารถใช้ปลากระป๋องได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาจัดขนมจีน เสียงดังนิดนึงนะเนี่ยทุกคน พอขึ้นไปล้างแผงโซลาร์เซลล์นะคะ บนหลังคา ก็เปิดน้ำล้างเบาๆแหละ ไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้นะคะ เพราะตรงครัวแม่ก้อยเป็นสังกะสีไง น้ำมันไหลลงมาหากัน นี่ค่ะทุกคน น้ำยาขนมจีนน่ะ ถ้าเป็นตัวปลากะทิอ่ะแม่ก้อยขาดไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยผักพวกเนี้ย มันเหมือนแบบ มันเข้ากันอะนะ แต่ถ้าเป็นน้ำยาไก่เนี่ยก็แค่ ถั่วงอกนะคะ แล้วก็ถั่วประมาณนี้ นี่ค่ะ ลองทำกินเองนะคะ ทุกคนไม่ยากเนาะ มีเครื่องปั่น ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็ตำเอาก็ได้นะคะสำหรับตัวปลาของเราอ่ะ ใช้ปลาทูก็ได้นะ แต่แม่ก้อยเป็นคนไม่ชอบกลิ่นปลาทูเวลามาทำน้ำยาเนาะ มันก็จะมีกลิ่นแตกต่างกันไปนะคะ ตัวปลา ปลาทูเขาก็จะมีกลิ่นในแบบของเขาเนาะ นี่ค่ะทุกคน น่ากินมาก น่ากินไหมคะ ก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะนะคะ ไก่เนี่ยไม่แน่ใจว่ากี่บาทเนาะ น่าจะประมาณ 50-60 นะคะ เท้าไก่เนี่ยแพงอยู่นะ โลนึงเป็นร้อยนะคะ แถวบ้านแม่ก้อยนะ แล้วก็นะคะ ปลาเนี่ยตัวหนึ่งก็ 40 บาทเนาะ ลูกชิ้น 17 บาทนะคะ กะทิ 30 บาท เพราะว่าใช้ไม่หมดนะคะ ซื้อมา 40 เนี่ยทุกคนก็ได้หม้อหนึ่งก็คือกิน 2 คนน่ะ ก็กินได้ทั้งเช้าทั้งเที่ยงนะคะ เผลอๆเหลือถึงเย็นด้วยนะคะเนี่ย วันนี้ก็น่าจะเป็นเมนูนี่แหละ เมนูขนมจีนนะคะ ไม่ว่าเช้าหรือเที่ยงเนาะ ก็เป็นเมนูอร่อยๆนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากเนาะ วันนี้แม่ก้อยขอตัวไปกินขนมจีนก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ